เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเพราะเรื่องนี้มันเครียด
วันนี้ <laughs> เปิดคลิปรอบสองไม่ใช่อะไรเมื่อกี้ผมเอ่อไปเข้าโปรแกรมอัดคลิปนะครับ แล้วก็กดอัดเกมนะ และทีนี้แม่งอัดไม่ติดเปิดใหม่เลย นะ Roblox มันไม่ค่อยแบบ นะมันไม่ค่อยแบบกดติดนะครับ ในโปรแกรมอะไรสักอย่างโปรแกรมสีแดงนะเออโอเคมาวันนี้นะครับมีตัวใหม่ออกมานะครับ ก็จะมีอาลองนะครับ แล้วก็จะเป็นเซลเนาะแล้วก็จะเป็นเอ่อฮิซาเมะนะครับ ก็จะมีสามตัวเนาะอันนี้ ผมจะรีวิวทั้งสามตัวนะครับ แต่จะไปลองใน test ก่อนนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ซื้อเซิร์ฟพรีเมียมนะครับ ยังไม่ได้ซื้อเซิร์ฟพรีเมียมเลยไม่มีตัวเลย ไม่สามารถไปรีวิวแบบนั้นได้นะครับ แล้วก็เลยโอเค แล้วเราไปลองเซิร์ฟ test ก่อนดีกว่างั้น โอเค อ่าลองนะครับ เดี๋ยวลอง dummy ก่อน อันไหนดี อันอันอันไหนก็ได้แหละ skill แรกนะ จะเป็นการฟัน อ่า ฟัน เอ่อสามรอบนะครับ เดี๋ยวนะ มันท่าตีนเปลี่ยนปะ ไม่เปลี่ยน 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 โอเคนะครับ ต่อไปเป็น skill สองนะครับ skill สองเป็นการ อ่า ใช้ฟันนะครับ กระหน่ำงับนะ มันมันทำไมมันเหมือนฟันกว่าล่ะ <laughs> คืออะไร มันมันมันเหมือนเอาฟันไปฟันอีกทีหนึ่งอะ คืออะไรครับเนี่ย โอเค skill สาม skill สามเป็นการ เอ่อ หมุนตัวนะครับ วางแบบหมุนตัวไปทางสว่านนะครับ แล้วก็พุ่งเข้าไปนะ เออโดยการใช้ดาบนะ แล้วไปหมุนไปรอบๆอะไรแบบนี้ skill สี่นะครับเป็น นี่ น้ำนะครับ ถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมกดรีวิวอะลองเมื่อกี้ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้บล็อกเนี่ย เดี๋ยวผมลองอีกตัวหนึ่งนะ อ่ะป่าน้ำ โอ้สิบเจ็ด damage นะ แต่ว่าอืม ไม่มีอะไรต่อนะครับนะ โอเค เราไปลอง ulti ดีกว่า อ่ะ กด ulti ปุ๊บ ก็จะ <laughs> เพ่งตาขึ้นนะคืออะไรอ่ะ <laughs> โอเค skill หนึ่งนะครับ ฮะ คืออะไรอ่ะ skill สอง อ่า ก็จะใช้สายฟ้าแล้วพุ่งขึ้นไปต่อยข้างบนนะครับ เดี๋ยวมันมีด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย หยุดเวลาไอ้น้อง อ่ะลองไม่หยุดเวลาเอ้ยอะไรกัน อันนี้น่าจะเป็นเคาน์เตอร์ปะผมลองแป๊บ อ่า เคาน์เตอร์ครับผม โอเคเดี๋ยวนี้แหละ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า ต่อไป skill สี่ โอ้ เป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็จะ skill สอง แล้วก็ skill สาม ก็จะเป็นการคล้ายๆหยุดเวลานะครับนะ ประมาณนี้ไม่มีอะไรละ
A few moments later.
อ่า โอเค ต่อไปก็เป็นคิซาเมะแล้วนะ เออ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเซลลนะ ผมรู้สึกว่าเซลลน่าจะไว้ที่หลังน่าจะดีกว่านะ อ่ะ โอเค คิซาเมะนะ อ่ะคิซาเมะเออเดี๋ยวผมไปกด ulti ไว้ก่อนดีกว่าไหมน่าจะน่าจะดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเลยคิซาเมะนี่การตีเปลี่ยนไหมมันใช้ดาบฟันปะอ่ะปับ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 อืมก็เหมือนตัวดาบใช้ทั่วไปเนาะไม่มีอะไรมากนะครับการตีอ่ะโอเคมา skill แรกนะครับเป็นการใช้คาถาน้ำนะครับอ่ะเป็นการปล่อยฉลามลงมาจากท้องฟ้าฉลามปั้นหรือหยดน้ำอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที skill สองนะครับเป็นการใช้คาถาอ่ะคุกวาลีนะครับนะก็จะจองจำไว้แล้วก็นี่เราก็จะมา combo ได้นะครับอืมประมาณนี้นะครับนะอ่ะ skill สามอืมกระสุนน้ำหรอหรืออะไรน่ะอ่ะเราไม่รู้ไม่รู้เลยอันนี้บล็อกนะอ่าโอเคตีไม่ได้ก็ตีอยู่นั่นแหละ skill สี่ครับอ่ะเป็นการปล่อยน้ำอันนั้นเขตน้ำหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะจะวิ่งได้ไวขึ้นหรือว่าอะไรอ๋อไวขึ้นไวขึ้นอ่ะลอง skill หนึ่งที่ผมสงสัยมันคืออะไรอ๋อโอเคมันเป็นน้ำแบบพุ่งลงมาเอ๊ะเมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนี้หรือเปล่านะอ๋อโอเคถ้าถ้าใช้อันนี้มันคนที่อยู่ในนี้จะโดนคาถามันจะเป็นคูณสองปะโอเคประมาณนี้ครับโอเคฮะอัดคิซาเมะเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับอาจจะเสียงเริ่ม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 เอียนแล้วเมื่อกี้ผมลืมเอ่อตั้งค่าใหม่โอเคเลยเออก็ต่อจากอ่ะมา ulti นะ ulti คิซาเมะนะครับนะเออมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะกดแล้วจะเป็นฉลามนะในตอนที่สู้กับเจ้าหมึกนะเออคิวเลอร์บีนะครับเออนะใช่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 ละ <laughs> มึนมึนเบอร์เบอร์แล้วเนี่ย skill แรกนะครับปล่อยเป็นพลังน้ำไปฉลามหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ skill สองก็คือพุ่งไปนะเหมือนอาลองนะนะคล้ายๆอาลองอาลองกับ skill สามนะครับนะอืมสามหรือสองวะไอ้ skill สามครับเป็นการไปใกล้ๆนะครับแล้วก็กัดไปใกล้ๆนะอยู่ไกลๆกัดไปได้ไม่พุ่งไปนะ skill สี่นะเป็นการปล่อยเอ่อฉลามนะอืมไปแบบรอบๆใกล้ๆเคียงนะครับนะอืมไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่า damage ถือว่าไม่ไม่เฉยๆเฉยๆผมว่าไปดูเซลล์กันดีกว่าไปดูเซลล์เซลล์โอเคฮะมาต่อมาเป็นเซลล์นะเออเซลล์ skill เออมันค่อนข้างเป็นตัวหลักหน้าปกของเกมนี้เลยตอนนี้นะเป็นตัวที่แบบจิตใจอะไรน้องโอเค skill แรกนะครับม้วนตัวนะเป็นวงกลมนะแล้วก็ศอกแล้วก็ปล่อยแสงซ้ำไปค่อนข้างรุนแรงนะตอนสู้จริงๆแรงมากนะอืมต่อไป skill สองนะเป็นการระเบิดตัวนะครับนะอืมก็ไม่ได้มีอะไรต่อนะอืมแต่แต่ก็ <laughs> แต่เท่ไอ้น้องเท่เท่กินได้นะต่อไปเลขสามเป็นคามิฮามิห้านะอืมนี่ เตะแม่ง ไอ้ไอ้เตะตะกี้ไม่ไม่เกี่ยวนะ คามิฮามิห้าแค่นั้นแหละ อ่าท่านี้ก็แบบจับลอยไปแล้วก็คูขวาแล้วก็ไปแสงอัดอะไรไม่รู้นะครับนะ แต่ในเรื่องมันมีด้วยเหรอ โอเค ต่อไปเป็นอาติแล้วกันนะ ริวริวแบบรวดเร็วไอ้น้อง มา เซียวซุปเปอร์ไซย่าไอ้น้อง อืม skill แรก นะ เหมือนจะ stun นะครับนะ ไม่แน่ใจว่ามัน มันคืออะไรนะ skill สอง อันนี้ก็คามิห้าไม่ห้าแบบเอาจริงเลยไอ้น้อง ตอนนี้คือแบบโอ้ damage รุนแรงมาก skill สามทุบเตะ แล้วก็พุ่งไปซ้ำนะครับ อืม แล้วก็ปล่อยแสงอะไรสักอย่าง skill สี่ อ่า teleport ไปนะ เหมือนท่าโกคูนะ ก็คือเหมือนเอาท่าของตัวในเรื่อง ในเรื่องดราก้อนบอลนะครับ มารวมไว้ในตัวเดียวเนาะ ก็แบบเซลเป็นตัวที่แบบค่อนข้างโกงนะ เพราะว่ามัน สามารถก๊อปแบบคนที่แบบตัวเองสู้ได้หรือวะอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้ดูนานแล้วนะ โอเค ไปเล่นกันดีกว่านะ ผมอยากเล่นละ มาแล้วโว้ย เดี๋ยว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  อืมไม่ฟันงับงับ skill สามม้วนก็ว่าจอดทะลวงไอ้เหี้ยมันโจมเดี๋ยวมันโจมตีผมได้ยังไงเนี่ย โอ้ยอืม ฟัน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  นวดขาว ขาวแก <laughs> เอา อาสุดะมาจากไหนเนี่ยโอ้ย โอ้โหโอ้โห อืมโดนลุมขนาดนี้ รอบนี้ขอ เอ่อเซลเซลเซลเมื่อกี้คือเล่นไปแล้วเนาะ รอบนี้ผมเอาเป็นอ่า ซามิบ้างนะครับนะ เดี๋ยวจะเบื่อกัน ไป เฮ้ย อุ้ยด่านนี้ผมไม่เคยเล่น อืม มาแน่เลยคูโจโจทาโร่ กระถาน้ำ กลางอาณาเขตไอ้น้อง <laughs> โอ้ อืมคุกวาลี คุกวาลีอืม อืมกระสุนน้ำ อุ้ย อ้า มันต้องอยู่ใกล้ๆท่านี้ กลางอาณาเขต กลางอาณาเขต คุกวาลี กระสุนน้ำ เมื่อเมื่อกลางอาณาเขตแล้วพวกเอ็งอยู่ในนี้พวกเอ็งจะแพ้ไอ้ดอก โดนบัฟโดนโดน nerf พลังโดน nerf พลังตบรัวๆแต่จริงๆไม่เกี่ยวนะคิดคิดไปเอง <laughs> เออ ulti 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 เออตีไปไกลๆโอ้ กระสุนน้ำกระสุนน้ำโอ้ ulti เหรอมากูก็ ulti ulti มาแต่กลับไม่โกงไอ้น้องมาแล้ว ง่ำทีนึงอืมกระสุนน้ำไอ้น้องนี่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  ทะลวง อืมฉลามง่ำๆไอ้น้องบอกแล้ว อย่าซ่ายนะ โอ้เดินบนนี้ด้วยเออ ทุกคนว่ายน้ำเหรอลูฟี่ว่ายน้ำได้ไงวะ ฉลามไม่ ของงับหน่อย ของงับหน่อย ทะลวงทะลวงทะลวง ขอของงับหน่อยอืม ฉลามน้ำไหมน้อง กระสุนฉลามน้ำอืม กระสุนฉลามน้ำขั้นเล็กน้อย ว่ายน้ำ <laughs> ว่ายน้ำมางับละมางับละอืมตัวแตกไป เด็กกูตัวแตกไอ้น้องโดนพี่งับ เฮ้ยกลางอาณาเขต เฮ้ยสจีกับโซโลอะไรกัน <laughs> สองคน ต่อไปเป็นอาลองแล้วกันมาเริ่มแรกๆเล่นเซลไปแล้วเซลไม่เท่าไหร่นะ ulti ไม่เท่าไหร่เลย พวกแบบพวกคิซาเมะกับอาลองดูจะ ulti ค่อนข้างดีมากกว่านะเอาจริงๆมาแล้ว โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวให้เล่นก่อนให้เล่นก่อนให้เล่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นก่อนเดี๋ยว ไปละ <laughs> มาแล้ว ฟันฟันฟัน งับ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 ทะลวงบทขยี้ กระสุนน้ำอืม อืมบอกเลยมนุษย์เงือกสามารถใช้น้ำเป็นกระสุนได้น้อง มนุษย์ไม่สามารถทำได้ เอาละ บทขยี้บลอโอ้โหแรงมากผมโดนสองตัวลุมสู้ไม่ได้เลย งับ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  ฟันฟันฟัน กระสุนน้ำ ทะลวงลูฟี่คู่ปรับคู่ปรับตลอดกาลอืมงับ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 โอ้ยแล้วมันลุมผมคนเดียวคืออะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้น้อง ลุมกูคนเดียวหมายความว่ายังไง เปิดใช้อันติว้าวโอ้โหกราฟิก สอง ดี เมื่อกี้ อืมเคาน์เตอร์นี่ อืมซาวาเดอร์ไอ้เหี้ยหยุดเวลานะมือ ไอ้หมัดอารมณ์หมัดอารมณ์เอาจริงมันไม่ได้มีท่านี้นี่หว่ากูจำได้ อืม เคาน์เตอร์น้อง อืมขึ้นดาบไอ้น้องอุ้ยถ้าเปลี่ยน skin นะเป็นเปลี่ยน skin เป็นตัวเท่ๆได้ผมว่ามันน่าจะเท่น่าดูอยู่นะ อืมหมัดขึ้นน้ำ โอ้โห โอ้โห หยุดเวลาน้ำ กวาดไปเลย ทำไมตูโดนลุมทำไมทำไม ขึ้นน้ำไอ้นก ทะลวง อืมโกโจโกโจเออ สายเวทย้อนกลับไม่มีทาง งับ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  อืมเรียบร้อย ถึงเวลาเลี่ยมซิกหาจุดรีตัวปั๊บ ถ้าเท่าเทียมถ้าถ้ามันเล่นกันนะนะ อุ้ยซึกยาโทจิโร่ จะเอายังไงล่ะอิซึกยาโทจิโร่ โดยแสงพิฆาต หรือว่าลงตาโอ้นี่มันจะเข้ามา จะรอให้ไปเหยียบเหรอ ขาบิฮาเมฮ่า จับล็อกละจับล็อกละเรียบร้อยก็ไปซ้ำด้วยท่านี่ลำแสงพิฆาตดวงตายดอกอืม ม้วนม้วนลำแสงพิโกโลงจบแล้ว หกแก้แค้นหน่อยครับไม่ห้าไม่ห้า อืมสักทีเถอะ อืมสักทีอืมขึ้นไปบนฟ้า อืมซ้ำซ้ำไม่ไม่ไหวแล้วเอาจริงเลยเมื่อกี้ฆ่าใครหึงฆ่าใครครับไม่ฮะไม่ฮะ ไม่ฮะ ไม่ไหวแล้วนะ เซียวซุปเปอร์ไซย่าไอ้นก อืมลำแสงพิฆาต อืมก็ไม่ไม่เอาจริง ตัวเข้าไปรุนแรงมาก อ้าวอะไรเนี่ย เออเตะรถก็ชนะแหละ เออแต่เพลงอ่ะ โอเคแล้วก็อิ่มอิ่มไว้ก็นี่นะครับ อิ่มเอิบก็นี่นะ พอกุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่ม พรุ่งนี้จะมี live stream หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็น แต่ไม่น่าจะ live stream นะอีก สักพักอะนะครับนะ ก็น่าจะเป็นคลิป กระบอกเข้าไปนะไม่มีอะไรมาก งั้นก็เอ่อ ฝากกับติดตามแล้วก็เอ่อ กดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ไม่ได้ทำให้ผมมีเงินมากขึ้นหรืออะไรแค่จะทำให้คนได้เห็นมากขึ้นเท่านั้นเอง พูดเหมือนคำคมนะแต่ไม่มีอะไรหรอกไปละ